เห็นคนในครอบครัวตัวเอง
อืม
น้าบ่าว น้าสาว
โอ
น้า ลุงป้า
้
น้าอาไป
อือ ๆ ๆ ๆ
เห็นเขามีเงินเก็บ เห็นเขามีเงินหลายเนาะ
อ๋อ เขามาเมืองไทยแล้วเขามีเงินหลาย
แต่ แม่น แล้วหลังหลังมาก็เริ่มเห็นหมู่คู่ทยอยมาหลายคน เริ่มมา เริ่มทยอยมาคนที่
อ๋อ
เรียนจบแหน่บ่จบแหน่ก็มาเมืองไทยหลาย
และ และมีอย่างหนึ่งนะอ้ายอยากถามนะ อ้ายเห็นอยู่ในแอปเนาะ แอปดำแอปฟ้า
อืม
ที่เขาแบบว่าเป็นทหารแล้วเขาออกมาเพื่อมาทำงานในเมืองไทยมันแม่นอีหลีบ่อ้ายเห็นนะ เห็นว่าโอ้หมู่ไปแล้วสินะหมู่สิถ่ายตอนสิออกจากค่ายน่ะ ไปแล้วไปทำงานอยู่ไทยแล้วประมาณนี้เก็บกระเป๋าเสื้อผ้ามันมีอีหลีบ่แนวนั้น
มีหลายคน
มีหลายบ่
แม่น บ่แม่นมีแต่น้องผู้เดียวหลายคนเนาะ
หลายคนแล้วเจ้าก็เห็นอ้ายๆน้องๆไปแบบนั้นเจ้าก็มีความคิดอยากมาเมืองไทย
น้องเห็นค่ายอื่น
อืม โอ้
เห็นบ่อนอื่นเขาเริ่มไป เริ่มทยอยไป เริ่มลาออก
เออ อ้อๆๆ
สองพันซาวสามซาวสี่มานี่เงินเริ่มเฟ้อหนักเนาะ อ้ายน้องทหารบางคนก็
อ๋อ สวัสดีครับสบายดีบ่าวนอตสบายดีน้องนก
สบายดีครับ
อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ยพล.Channel ครับผมยินอ่าสวัสดีนะครับ
ครับ
มื้อนี้เนาะมาอยู่กับน้องทรายน้องน็อตแล้วก็น้องนกเนาะก็คืออ้ายอยากถามมีคำถามมาถามเจ้า เป็นหยังต้องมาทำงานในเมืองไทย มีความฝันหยัง
มีความฝันอยากเก็บเงินไปแต่งเมียเนาะ
โอ้แต่งเมียเดี๋ยวท่านผู้นั่งข้างๆนี่บ่
แม่นแม่นคนทางข้าง
เอ ออันนี้ชื่อชื่อน้องนกเนาะ
แม่น
อ่า แต่ก่อนเนาะบ่าวบ่าวน็อตนี่เราเราเป็นทหารแม่นบ่
แม่น
ไปมักกันได้จั่งใดไปรู้จักกันได้จั่งใดหั้นน่ะ
รู้จักกัน ย่างผ่านกันแล้วเห็นกันแล้วก็ขอ LINE อิหยังกัน ขอเฟซขอ
ฮะ
LINE อิหยังกันแล้วก็
ผู้ใดขอไผก่อน
อ้ายน็อต
โอ้ซุ่มตัวนี้
แม่นบ่
ผู้นี้บ่ขอก่อน เจ้าก็ให้เขาเลยบ่
แม่น
ก็คือน้องน็อตนี่เป็นคนอ่าปากเซเนาะ
อาใช่ อันนั้นให้น้องเว้าความจริงหวะ
อาๆ
เพิ่นมา add น้องในเฟซก่อน
โอ
มา add น้องก่อน
้ อาๆๆๆ
ก็เลยเริ่มคุยกัน
เออเริ่มคุยกัน
แม่น เลยเริ่มลม ลมกันตอนนั้น
และและอ้ายรู้มาเรื่องหนึ่งก็คือน้องน็อตนี่เป็นคนปากเซเนาะและน้องนกนี่เป็นคนเชียงขวางบ่
แม่น
แล้วเฮ็ดจั่งใดจะไปพ้อกันบัดนี้หั้นนะ
ก็น้องไปประจำการอยู่พู้นเนาะ ประจำกะ
อืม
ไปประจำการอยู่เชียงขวางไป
เว้าง่ายๆก็ไปทำงานเนาะ
แม่น ไปทำงาน
อ่าก็คือน้องน็อตนี่เป็นทะเป็นอาชีพพยาบาลทหาร
แม่นแม่นครับ
แล้วก็ไปไปอยู่พู้น แล้วไปพ้อเพิ่นอ่าก็เลยคุยกัน และคุยกันโดนบ่บัดนี้
ก็คุยกันก็
ได้ปีหนึ่งบ่
ตอนแรกแรกบ่ ก่อนจะ
ตกลงปลงใจจั่งซี้นะ
แบบ ตอนจะปลงใจคุยกันได้ประมาณเกือบเดือนเนาะ
เกือบเดือน
เกือบเดือนลมกันก่อนในเดือนนั้น
โอ้แสดงว่า อืมๆๆๆๆแสดงว่าคารมดีตัวนี้
แล้วก่อน ก่อนจะได้หมั้นกันก็หลายเดือนอยู่
โอ้
หลายเดือนพอสมควรอยู่
อ๋อหมั้นกันแล้วเนาะ
หมั้นกันแล้ว
แล้วก็เลยพากันมาประเทศไทยบัดนี้
แม่น
มาประเทศไทยเพื่อมาหาเงินสิไปแต่งบัดนี้นะ
แม่น
ก็คือคลิปที่แล้วเราก็คุยกันแล้วเนาะว่าน้องน็อตตัดสินใจลาออกจากอาชีพแพทย์ทหารเพื่อมาทำงานที่ไทย ก็คือตอนนี้ก็อยากเก็บเงินไปแต่งน้องนกแม่นบ่
แม่นครับ
ค่าสินสอดแพงบ่น้อง
ก็บ่แพงดอก ก็ ก็บ่แพงปานใด ก็ ก็พอหาได้อยู่
ประมาณประมาณว่าจักจักหมื่นเงินไทยจักหมื่นจักแสน
ถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินไทยก็ ไล่ก่อนได้บ่ คิดก่อนได้บ่
อ่าคิดก่อนว่าอ่าๆคิดคิดเอาความเป็นจริง
เพราะว่ามัน มันเป็นเออ เพราะว่ามันเป็นเงินลาวของเราเดะ
อ่าเงินลาวก็ได้จักจักล้านเงินลาวอะเนาะ
ถ้าเป็นเงินลาว ถ้าเป็นเงินลาวก็ ถ้าเป็นเงินลาวรวมเทิงสินสอดเทิงเงินเนาะ ก็ประมาณตกอยู่หม้องห้า
อ่า
ห้าหกสิบนี่แหละ
ห้าหกสิบล้าน
แม่น
อืมห้าหกสิบล้านนี่ถ้ามาทำงานในเมืองไทยปีหนึ่งคิดว่าหาได้บ่
คิดว่าได้
คิดว่าได้เนาะ
แม่น คิดว่าได้อยู่
ถามบ่าวน็อตเนี่ยครั้งแรกบ่ที่มาทำงานในเมืองไทยเนี่ย
ครั้งแรกอ้าย
ครั้งแรกเลย และผู้ใดเป็น
ครั้งแรก
ผู้ใดเป็นคนนำพาเขามาเป็นผู้ใดเป็นคนที่ให้เขามาทำงานในเมืองไทย เห็นไผเป็นตัวอย่างยังไงวะคนมาอยู่เมืองไทยแหละได้ดิบได้ดีมีเงินมีทองอะนะ
ก็ แรกแรกก็เห็นคนในครอบครัวตัวเอง
อืม
น้าบ่าว น้าสาว
โอ
น้า ลุงป้า
้
น้า อาไป
อืมๆๆๆ
เห็นเขามีเงินเก็บ เห็นเขามีเงินหลายเนาะ
อ๋อเขามาเมืองไทยแล้วเขามีเงินหลาย
แต่ แม่น แล้วหลังหลังมาก็เริ่มเห็นหมู่คู่ทยอยมาหลายคน เริ่มมา เริ่มทยอยมาคนที่
อ๋อ
เรียนจบแหน่บ่จบแหน่ก็มาเมืองไทยนี่หลาย
และและมีอย่างหนึ่งนะอ้ายอยากถามนะอ้ายเห็นอยู่ในแอปเนาะแอปดำแอปฟ้า
อืม
ที่เขาแบบว่าเป็นทหารแล้วเขาออกมาเพื่อมาทำงานในเมืองไทยมันแม่นอีหลีบ่อ้ายเห็นนะ เห็นว่าโอ้หมู่ไปแล้วสินะหมู่ที่ถ่ายตอนสิออกจากค่ายน่ะไปแล้วไปทำงานอยู่ไทยแล้วประมาณนี้เก็บกระเป๋าเสื้อผ้ามันมีอีหลีบ่แนวนั้น
มีหลายคน
มีหลายบ่
แม่น บ่แม่นมีแต่น้องผู้เดียวหลายคนเนาะ
หลายคนแล้วเจ้าก็เห็นอ้ายๆน้องๆไปแบบนั้นเจ้าก็มีความคิดอยากมาเมืองไทย
น้องเห็นค่ายอื่น
อืม โอ้
เห็นบ่อนอื่นเขาเริ่มไป เริ่มทยอยไป เริ่มลาออก
อา อ้อๆๆ
สองพันซาวสามซาวสี่มานี่เงินเริ่มเฟ้อหนักเนาะอ้ายน้องทหารบางคนก็เริ่มลาออก
อ๋อ
บ่ว่าแต่เขตใด เขตเหนือ
อ๋อ
เขตใต้ หลายเขตหลายบ่อนเริ่มลาออก ตั้งแต่ยศนายฮ้อยก็ยังลาออกเนาะ
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวบ่าวอ้ายอ้ายเต้ยอยากถามเจ้าเรื่องหนึ่งเด้อเป็นทหารคือน้องนี่เขาเรียกว่ามีชั้นเนาะ
แม่น
และคนทหารใหม่ทหารที่เข้าไปอยู่ยังบ่ได้ชั้นบ่ได้ตำแหน่งนี่เพิ่นได้เงินเดือนเท่าใด
เพราะเงินเดือนก็ คนที่เข้าใหม่ใหม่แม่นบ่
แม่น
คนที่เข้าใหม่ใหม่คันเงินเดือนก็ประมาณพันกว่า คันหักค่ากินค่าอยู่ก็เหลือพันหนึ่ง
โอ้เนาะว่าง่ายๆก็ยังเหลือ600,000 กีบ
แม่นคนที่เข้าใหม่ใหม่เดะ
เออๆๆๆ
บางคนนี่
อืม
เป็นทหารมาสิบกว่าปี เกือบซาวปีก็ยังออกมาเนาะ
อืม
เพราะว่าญ้อนว่าเงินเฟ้ออดบ่ไหวเนาะ
โอ้ โอ้เนาะก็คือน้องน้องน้องน็อตนี่แบบว่าตัดสินใจแบบว่าคิดหนักตอนที่ว่ามีน้องนกนี่แม่นบ่ที่รับเพิ่นเข้ามาแล้วแบบว่าอยากสร้างครอบครัวแล้วแบบว่าคิดหนัก
แม่น
สิพาเพิ่นไปแนวทางใดแม่นบ่แบบว่าการใช้ชีวิตคู่เราอะนะแบบว่าเริ่มแนมหาอนาคตบ่หรือว่าจั่งใด
เพราะว่าก็เริ่มตัดสินใจตอนนั้นแหละ
อื
ตอนมีเพิ่นนี่แหละ
ม อือๆๆ
เพราะว่าตอนน้องยังอยู่โสดก็เล่นกินไปวันวัน
อาเราก็อยู่ได้เนาะ
แม่น อยู่ได้ เล่นกินไปวันวันหาเงินเป็นบางมื้อบางครั้งบางคราวเงินเดือนเหลือก็จ่ายซื้อกิน
แต่ อืม อืม
เล่นม่วนไป
อาๆๆอา
แต่ว่า เรามี เริ่มมีเมียแล้วมันเริ่มมีภาระถาโถมเข้ามา
อ๋อ
เริ่มมี
ตอนนี้คือเอิ้นเมียได้เต็มปากเลยเด้น้องนกเด้อาเนาะเว้าง่ายๆก็คือเรามีครอบครัวเนาะ
แม่น
คำว่าครอบครัวเราก็ต้องแนมหาอนาคตเพราะว่าชีวิตคนคนหนึ่งมาฝากไว้กับเราเลยเด้พ่อแม่เพิ่นมาให้เราเลยเด้เราสิพาเพิ่นไปจั่งใดแบบนี้เนาะเราก็ต้องเป็นผู้นำแม่นบ่ในความคิดของน้องน็อต
เพราะว่า แม่น แม่น อย่างน้อย
ก็เลย
อย่างน้อยเราก็ต้องมีเงินซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
อืม
ทุกมื้อ
อือๆๆ
อย่างน้อยก็ต้องให้มีเหลือเก็บแหน่
อ
ส่ำนี้ก็โอืเคเนาะ
ม
ก็ไคกว่าอยู่ประ ประเทศเรามันหาเงินผู้เดียว
อืม โอ้
เงินเดือนกินเฉพาะผู้เดียวยังบ่พอเลยเนาะ
อาๆๆ
แถมยังมีอีกปากหนึ่งเข้ามาอีก
อาก็คือแบบคิดคิด
แฮ่งคิดหนักอีก
คิดหนักเลยแม่นบ่ตอนที่มีน้องนกก็คือแบบว่าความรักมันกินแทนข้าวบ่ได้แม่นบ่น้อง
แม่น คิดหนักเลย
แม่น
แม่น
คือเพิ่นว่าเดะมันบ่แม่นในละครเดะความรักกินแทนข้าวได้แต่ชีวิตจริงมันกินบ่ได้
แม่น
ก็ต้องดิ้นรนแม่นบ่ตัดสินใจก็แบบเออมามานี่มาเมืองไทยนี่มาพร้อมกันบ่หรือมาคนละรอบ
มาพร้อม มาพร้อมกันเลย
มาพร้อมกันเลย
ตัดสินใจมานำกันเลย
อ่าแล้วมามามื้อแรกนี่ไปอยู่นำไผก่อน
มามื้อแรกก็ไปอยู่กับ ไปอยู่กับน้องของแม่เนาะอีกคนหนึ่ง
อื
แต่ว่าตอนนี้ก็จักไปอยู่ไสแหละ
ม <laughs>
น้องก็ย้ายมาย้ายมาเรื่อยเรื่อยย้ายห้องมาสองสามบ่อนแหล้ว
เออโอ้เนาะตอนนี้ก็คือแบบงานอิหยังก็ลงตัวเบิดแล้ว
แม่น ลงตัวแล้ว
ถามแหน่ว่ามีความสุขบ่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยซุมื้อนี้
มันก็มีความสุขเนาะ เพราะว่าเราได้ใช้เงินตามที่เราอยากใช้
อืม อืมคือว่า
เราบ่จั่ง จำเป็นต้องคิดว่า โอ้ เดือนนี้มื้อนี้เราใช้เงินหมดไปเท่าไหร่แล้ว
อืมๆ อาๆๆ
มื้อหนึ่งเราเก็บเงินได้เท่าไหร่
อา
แต่ว่าอันนี้ถึงว่าเราสิหาเงินได้มื้อละหลักร้อย แต่ว่าอย่างน้อยมันก็เหลือเก็บ
อา
เหลือใช้เราแต่ละมื้อ
สมมุติ สมมุติว่าน้องน็อตกับน้องนกนี่ย่างนำกันไปนำทางนี่อยากกินหมูกระทะนี่แบบย่างเข้าเลยบ่ต้องคิด
แม่น แม่น บ่มีคิด
แต่ว่าอยู่อยู่อยู่บ้านนี่อยากกินหมูกระทะนี่ก็คิดก่อนแม่นบ่
แม่น
อา
อยากกินหยังก็จัดไป
ก็คือว่านับมื้อก่อนว่ามันสิฮอดสิ้นเดือนหรือยังนับๆๆก่อนว่ามันสิอยู่ฮอดมื้อนั้นมื้อนี้บ่เงินน่ะ
อืม ตอนอยู่ประเทศเราก็เงินเดือนออกจั่งค่อยพากันไป ไปกินแนวแซ่บแซ่บเนาะ
อื มอือๆ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราอยากกินซุมื้อก็ได้ แต่ว่าเราก็กินในอาหารการกินการอยาก เพราะว่าบางทีก็ซื้อมาเฮ็ดกินอยู่ห้อง
อืม อื ม
จะซื้อแต่ตอนไปเฮ็ดงานตอนเช้าตอนสาย
อ๋อ
ตอนแลงนี่ก็จะซื้อของกินไปเฮ็ดกินอยู่ห้อง
อ๋อ เหลือเหลือเหลือกินก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้จั่งซี้เนาะ
แม่นแม่น
มันก็ประหยัดได้อีกเดะ
แม่น ประหยัดไปอีก
เออคือซุมื้อนี้แบบว่าซกสองคนนี่ก็แบบว่ามีเป้าหมายคืออยากเก็บเงินไปแต่งเมียเนาะ
แม่น
น้องนกอยู่กับบ่าวน็อตนี่ก็แบบซุมื้อนี่ก็คิดว่าเพิ่นเลี้ยงเราได้เลยติบัดนี้
แม่น
อา
เป็นได้ทุกอย่างแล้ว
เออเป็นทุกอย่างแหละแต่แต่ตอนเพิ่นเป็นทหารนี่มักญ้อนเพิ่นเป็นทหารบ่หรือว่าจั่งใด
บ่
บ่ตั้งว่ามักเพิ่นแบบบ่มีอ่าเขาเอิ้นว่าหยังบ่มีเครื่องแบบเนาะ
แม่น
เครื่องแบบบ่เกี่ยวเนาะมักด้วยใจเนาะ
แม่น
แล้วพ่อแม่พร้อมบ่ตอนที่คบกับเพิ่นนี่
ตอนแรกก็บ่พร้อมเดะ
บ่พร้อมบ่
แม่น
บัดนี้ตอนตอนเพิ่นสิลาออกนี่แฮ่งแฮ่งเป็นจั่งใดบัดนี้เพิ่นแฮ่งห้ามบ่หรือว่าบ่ห้าม
เพราะว่า บ่ห้าม เพราะว่าเลาก็ถามว่าสิ สิ สิ อยู่นำกันได้บ่
กุ้มกันบ่
เออสิกุ้มกันบ
เออสิกุ้มกันบ่เนาะภาษาบ้าน
่
แม่นเลาบ่ห้าม
เราเนาะเหมือนจะดูแลกันได้ไหมนะ
เลาบ่ห้าม พ่อแม่บ่ห้ามตอน
เออๆๆ
ห้าม
ออกทหาร พ่อแม่ทาง
เออ
ทางเมียนี่บ่ห้าม แต่พ่อแม่ทางน้องนี่
ห้าม
อยากขัด แม่นอยากขัดเพิ่นตั้งแต่
โอ้
พ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่ก็ขัด
อืม อือๆๆๆ
ขัดบ่อยากให้ออก เพราะว่า
อา
มันเป็นหน้าเป็นตาของเพิ่นเนาะ
แม่นๆแหล้วลูกเขยทหารเนาะ
มันหลายปีแล้ว อืม
อ่าไผสิบ่อยากได้เดะ
ทางพ่อเฒ่าแม่เฒ่าของน้องเองใด แต่ว่าคันทางพ่อแม่ของเมียนี่แม่นบ่ห้าม บ่เคยห้ามเลย ตัดสินใจอยากเฮ็ดหยัง
อืมแล้วแต่ลูกเนาะแล้วแต่ลูก
แม่นแล้วแต่ลูก
เออๆๆๆๆอา
อยากพากันไปหาเงินก็ให้ให้กันพาไป
เออเนาะคือคือบ่าวน็อตซุมื้อนี่ก็อยู่กับลูกกับเมียนี่ก็มีความสุขแล้ว สามารถเบิ่งดูแลเขาได้แล้ว
แม่น
อ่าวางแผนอนาคตไว้แล้วเฮิงบ่ได้สิพากันมีลูกบัดนี้คิดบ่คิดยัง
ยังสิคิดอยู่ ยังคิดอยู่ถ้า
อยากได้หรือยังหรือยังบ่ทันอยากได้
ก็อยากได้อยู่แต่ว่ามันต้อง เราต้องหาเงินเก็บไว้ เพราะว่า
อื
อีกชีวิตหนึ่งจะเกิดมานี่เราต้องให้มันเพียบพร้อมทุกอย่าง
ม โอ้เป็นความคิดที่ดีเด้น้องเอ้ย
เพราะว่าเราจะคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายบ่แม่นในการมีลูกเดะเพราะว่าเราต้องเพียบพร้อมทุกอย่าง
อาๆๆ
ต้องหาเงินเก็บไว้
อา เออ อาแม่นๆๆน้องเว้าเว้าถูกเลย
เพราะว่าคืออ้ายเห็นบ่ในข่าว
อาๆ
เขาเฮ็ดมี มีลูก
เอาไปถีบหม้องหั้นนั่นบ่
มีลูกเออ เอาไปถิ้มหม้องนั้นหม้องนี้แต่ว่า
จักลูกลูกเพราะว่าจักพ่อเป็นผู้ใดหั้นนะ
เราก็คิดว่า อ้อ ไปถิ้มได้จั่งใดเนาะ ถึงว่าบ่มีเงินนี่ก็
เออ
เราก็จะหาให้มันกินได้นะ
อ
เพราะว่าเรามีมือมีตีนนะ
ืม อา
สำหรับน้องนะ เราจะบ่ถิ้มเดะคันว่ามีลูกนะทั้งทั้งที่เราลำบากนะ
น้อง น้องรู้บ่อ้ายเป็นคนถามน้องอ้ายอยู่กับเมียอ้ายมาก็หลายปีอ้ายก็ยังบ่ทันมีลูกเดะล่ะ
บ่
<laughs> คิดคือกันกับน้องเลยเพราะว่าหนึ่งเลยเราลำบากแต่น้อยๆเดะ
แม่น เพราะว่าอยากให้
เราบ่พร้อมและเราอยากให้ลูกเราเกิดมาน่ะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเรา
อืม น้องอยากให้ลูกน้องเกิดมามีเงินมีทอง
อา
ใช้แบบบ่ต้องคิด
อา อาๆน้องคิดดีแหละคิดถูกเลยน้อง
เพราะว่า เราจะบ่ให้เขาลำบากตอนที่เรายังเกิดมา
อืมบ่อยากให้เขาเป็นคือเราเว้าง่ายๆซะเนาะ
แม่นเรา อือ
แม่นๆน้องแม่นเนาะ
ไผก็อยากให้ลูกตัวเองมีชีวิตที่ดี
อา อะคำถามสุดท้ายเด้อซุมื้อนี้พากันมีความสุขแล้วแม่นบ่สองคนนี่
ซุมื้อนี้ก็โอเค
อา
มีความสุขแม่น
โอเคแล้วก็คือวางแผนไว้ว่าสิไปแต่งปีหน้าบ่
แม่น
เอ
แม่น
จะไปแต่งท้ายปีนี้เนาะ
อ คันว่าอยู่เป็นทหารบ้านเรานี่เงินแต่งเมียนี่60ล้านนี่จักปีสิเก็บได้คิดว่า
โอ้ เก็บบ่ได้เนาะ เพราะว่า
บ่ได้
อืม เพราะว่านี่พ่อแม่ทางน้องก็บ่มีเงินคัน
เอ
อื ก็ว่าสิตัดสินใจมาหาเงินอยู่ประเทศไทยเนาะ
เนาะ เออแต่แต่
เพราะว่าเราต้องพึ่ง พึ่งแรงตัวเอง เพราะว่าเรายังหนุ่มยังน้อยอยู่
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ถามสั้นๆเด้อบัดนี้เด้อน้อง
เราจะ
ถ้าให้เมื่อแต่งตอนนี้นี่เงิน60ล้านมีแต่งบ่
มีเนาะ
อ่าโอเคแล้วเนาะก็ก็คือมีแล้ว
ก็ เออ น่าจะมี อืม มีอยู่
โอ้พี่น้องมาอยู่ไทยบ่ฮอดเดือนไอ้ยบ่ฮอดบ่ฮอดปีน่ะมีเงิน5-60ล้านกีบเลยมีเงินเป็นแสนเลยได้นี่
แต่ว่าเก็บเงินก่อน
ฮอดเดือน
เออมีเงินเป็นแสนเลยเด้พี่น้อง
อย่างน้อยก็มีเก็บ
เนาะ
พอมีเก็บอยู่
นี่แหละอ้ายอยากบอกอีกอย่างหนึ่งมาอยู่ในเมืองไทย เบิ่งบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นแล้วก็อย่าทรยศแผ่นดินเพิ่นฝากไว้เพียงส่ำนี้อ้ายก็อยู่เมืองไทยก็หลายปีแล้ว คือไอ้โบเพิ่นบอกแหละเฮาสร้างประโยชน์บ่ได้เฮาก็อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้เพิ่น
อืม เรา
อ่า
น้องก็บ่เคยคิดสิ อันนั้นบ่เคยคิดหรอก
อ่า
เพราะว่าเรา น้องมาอยู่นี่ก็เพื่อแบบมาพึ่งพาอาศัย
อืม
ประเทศเขาหาเงินเนาะ
อืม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 ประเทศเพิ่นเนาะ
แม่น เฮ็ดบัตรก็ยอมเสียเงินเฮ็ดบัตร
อืม อื
ทุกสิ่งทุกอย่าง
มเฮ็ดให้มันถูกต้องตามกฎหมาย
แม่น เฮ็ด MOU มาถูกต้องตามกฎหมายกับเมียนี่
อืม อืมอืม
เฮ็ดภายในเดะ บางคนนี่ก็อยู่เนาะ อยู่มาจนโดนแล้ว
อืมอืมอืม
ก็ยังบ่มี
เฮ็ดให้
ต่างด้าว ต่างด้าวบางคนเดะ
อ่าเฮ็ดให้มันถูกต้องดีที่สุดน้องเพราะว่า
อันนี้บ่ได้ อืมแม่นเฮ็ดมันถูกต้องที่สุดเพราะว่า
มาเราได้สิทธิหลายๆอย่างเดะในบัตรน่ะ
อืม เพราะว่าเราจะได้สิทธิ์คุ้มครองของตำรวจ
แม่นๆๆๆๆ
สิทธิ์คุ้มครองของตำรวจก็คือแบบ เวลาเราถูกทำร้าย
อา
เราสามารถเปิดกล้องเรียกร้องแบบความถูกต้องได้
อา อาๆๆแม่นๆๆ
เออ แต่บางคน บางคนนี่บ่มีบัตรเนาะ
ย้านเดะบัดนี้
ย้าน แม่นย้าน
อยากไปแจ้งตำรวจก็ย้านตำรวจถามหาบัตรประชาชนเนาะ
เออเออนั่นแหละ แม่นแม่น
แม่นความเจ้าเด้
อืม
ก็คือเจ้ามีมีบัตร MOU นี่เจ้าเปิดบัญชีได้เด้บ่าวน็อต
อันนี้น้องมักประเทศไทยอย่างเดียว มักที่ว่าเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเราสามารถเปิดกล้องได้
อา อ๋อ
เปิดกล้องได้ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถฟ้องร้องได้
อาๆๆก็ก็ก็คือเพิ่นว่าว่าประเทศไทยหั้นกล้องวงจรนี่หาง่ายส่ำหาเห็ดปวกเพิ่นว่า
ต่างจากประเทศบ้านเราเนาะ อืม แม่นแม่น เดินไปบ่ฮอดห้าสิบเมตรนี่เจอโลดกล้อง
ไป เนาะโอเคบ่าวน็อตก็อ้ายก็สิรบกวนเจ้าไว้ส่ำนี้แหละก็เป็นเรื่องราวที่ดีอีกเรื่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ
หนุ่มลาวตัดสินใจลาออกจากอาชีพที่มีศักดิ์ศรีมีเกียรติเหมือนคลิปที่แล้ว แล้วมาหาเงินเพื่อจะไปแต่งงานกับน้องนกเนาะน้องนก ถ้าอ่าพ่อแม่หรือพี่น้องเห็นคลิปนี้อยากฝากอิหยังถึงเพิ่นบ่อะสุดท้ายแล้วเอ้าถ้าเพิ่นเห็นคลิปนี้นะอ่าบ่าวน็อตก็ได้อะ
ก็อยากฝากว่าบ่ต้องห่วงเด้อลูกแม่นั้น
เออเออ
ลูกดูแลให้ดีที่สุดคือตอนที่อยู่กับพ่อกับแม่นั่นแหละ
เออเนาะก็คือบ่ต้องห่วงแล้วน้องน็อตว่าตอนนี้น้องน็อตก็
แม่นบ่ต้องห่วง ตอนนี้อ้วนขึ้นแล้วเดะ
เออพุงเริ่มออกแล้วน้องน็อตว่ากินหมูกระทะดุ
อืมเมียเมียก็เริ่ม เมียก็เริ่มเบ่งออกแล้ว
เออเนาะบ่อดบ่อยากแล้วเนาะว่าง่ายๆเนาะ
อืม อยากกินหยังก็ซื้อให้กินเบิด
อ่าโอเคน้องขอบใจหลายๆ
ครับ
สำบายดีครับผมสวัสดีคร
ครับสบายดีคัรับ
บ